คุณกำลังจะเป็นเบาหวานแต่ไม่รู้ตัวหรือเปล่ามาเคยเจอเคสนะคะของคนที่ไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานนะคะเขามีน้ำตาลสะสมนะคะ เอช บี เอ วัน ซี สูงถึง หกจุดห้า แต่ไม่รู้ตัวเลยนะคะพอดีเขาเข้ามาเข้าโปรแกรมดูแลสุขภาพอยากจะลดน้ำหนักเราให้ตรวจเลือดถึงได้เจอค่ะดังนั้นถ้าคุณอยากจะป้องกันก็แนะนำตรวจน้ำตาลในเลือดน้ำตาลสะสมให้สังเกตว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่าผิวคล้ำคอดำมีติ่งเนื้อถ้าคุณจับที่พุงพบว่ามีไขมันหน้าท้องที่แข็งและหนาแน่นคุณอาจกำลังจะเป็นเบาหวานอีกสัญญาณหนึ่งก็คือมีผิวคล้ำบนนิ้วของคุณหรือถ้าคุณวัดรอบเอวแล้วมันมากกว่าครึ่งหนึ่งของความสูงของคุณหรือคุณมีความดันโลหิตสูงให้เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นในหลอดเลือดเราอะค่ะควรจะมีระดับน้ำตาลไม่เกินหนึ่งช้อนชาถ้าคุณมีระดับน้ำตาลจากเพิ่มขึ้นจากสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้คุณเป็นเบาหวานจริงๆร่างกายเราอะค่ะก็มีความเข้มงวดอยู่แล้วนะเวลาคุณกินอาหารเข้าไปอะค่ะน้ำตาลในเลือดก็จะเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเกิดคุณกินเข้าไปอีกมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอาหารมื้อเช้าเช่นเรากินข้าวเหนียวหมูปิ้งโจ๊กเนาะคาร์โบไฮเดรตเยอะๆพวกนี้ค่ะมันทำให้น้ำตาลสูงขึ้นซึ่งพอน้ำตาลสูงขึ้นนะอินซูลินก็จะสูงขึ้นอินซูลินเวลาขึ้นนะคะมันใช้เวลานานกว่ามันจะลดลงคุณก็จะรู้สึกหิวเหนื่อยแล้วอยากกินมากขึ้นและถ้าระดับอินซูลินคุณยังสูงอยู่แล้วคุณก็ยังเติมน้ำตาลเข้าไปอีกค่ะอินซูลินก็จะสูงตลอดเวลาสิ่งนี้จะกลายเป็น new normal เรียกว่าความปกติใหม่การมีระดับอินซูลินที่สูงอย่างนี้เรียกว่า hyperinsulinemia ซึ่งความปกติใหม่เนี่ยนำไปสู่ความเจ็บป่วยกลับมาที่เคสที่มีความเสี่ยงเบาหวานแบบไม่รู้ตัวค่ะจากน้ำตาลสะสม เอช บี เอ วัน ซี หกจุดห้า ค่ะที่สุดแล้วเขาเหลืออยู่ ห้าจุดหก อะค่ะแล้วเขาก็สามารถผอมลงได้หลังจากที่ลดภาวะดื้ออินซูลินได้ถ้าคุณสนใจแก้ภาวะดื้ออินซูลินสนใจอยากจะลดเบาหวานหายเบาหวานนะคะพิมพ์สนใจค่ะและทักมาคุยกันได้ค่ะยินดีแนะนำค่ะ